มาต่อกัน EP 2เนี่ยทุกคนเนี่ยมันทำเสียงประหลาดเนี่ย เครื่องเราทำเสียงประหลาด ประหลาดแปลกปลอม เอาดวงตาออก น่ากลัวเหมือนดวงตาคนจริงเลยอ่ะเหมือนดวงตาคนเป็นอ่ะ นี่จะไม่เอาดวงตาธรรมดาปกติอย่างแน่นอน มันน่ากลัว ต้องเล่นตอนเช้า นี่ อยากได้ดวงตา อ่ะเอาดวงตาแบบธรรมดาไปแล้วกัน น่ากลัวทุกคน เรากลัว เรากลัว เริ่มเกมเรียกพี่สาว เอากด วิได้ไหมมันได้มาต่อเป็นขาเทียม ชึบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาครีมอะไรก็ไม่รู้อะ ครีม ไปเอาครีมใช่ไหมเอาติดออกเหรอ ปุ๊บ โฆษณานะจ๊ะ